สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ วันนี้เราจะมาชม บรรยากาศนะคะ งานกฐินของหมู่บ้านช้างบ้านตากลางค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวกับของหวานค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนโรงทานในวันนี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โรงทานนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำของพี่เสือนะคะ
พี่เสือมาปรุงให้แต่เช้า
แล้วก็ไปร่วมขบวนนะคะ เพราะว่าน้องบัวบานมาร่วมขบวนด้วย วันนี้คุณปู่ทองใบได้มาไหมคะ มาหมดนะคะ ทั้งหลานทั้งปู่นะคะ นี่นะคะคิวก็ยาวมากเลยนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ
นี่ก็น้ององุ่นก็กำลังตักของหวานนะคะ อันนี้เป็นของคุณแม่ยุพาวดีนะคะ ของหวานค่ะ ขนมหวาน ให้น้ององุ่นเป็นคนตักค่ะ เพราะว่าคุณแม่ช่วย ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดให้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าขบวนแห่ยังมาไม่ถึงค่ะ นี่ค่ะ คนมาช่วยทำก๋วยเตี๋ยวเจ๊เปิดหน้าหน่อยค่ะ แม่ทองเพชรค่ะ แม่ทองเพชรคนสวยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็แฟนน้องเกียวค่ะ น้องการค่ะ แล้วก็น้อง อะไรนะ
ไทยย้อย
น้อง ไม่ใช่ ใช้ชื่อจริงๆเขาน่ะ
โหน
ฮะ
ชม
เชิมค่ะ แล้วก็น้องเชิมค่ะ นี่นะคะทีมงานของเราค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
มาครับ
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ คิวยาวเหยียดเลยค่ะ
อร่อยไม่อร่อยดูจากลูกค้าครับ
ค่ะ คิวยาวมากเลยค่ะ ขายดีที่สุดเลยนะคะในก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ เดี๋ยวขบวนแห่มาถึงเราจะถ่ายให้ชมอีกนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ที่สนับสนุนช่วยทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวและขนมหวานนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นขบวนนะคะกำลังมาถึงวัดนะคะ ขบวนกฐินนะคะ เป็นนางรำจากโรงเรียนช้างบุญวิทยานะคะ มีนางรำจากโรงเรียนแล้วก็เป็นนางรำชาวบ้านนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นชาวบ้านค่ะข้างหน้าก็จะเป็นนักเรียนนะคะ สนุกมากเลยนะคะปีนี้นะคะ กฐินนี่ก็จะมี1 ปีมี1 ครั้งนะคะ ก็จะสนุกอย่างนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขบวนช้างนะคะ ก็จะมีคุณปู่ทองใบนำขบวนเลยนะคะ แล้วก็น้องบัวบานนะคะ ก็เป็นน้องบัวบานนะคะ ลากรถเข็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกฐินของ คุณปู่ทองใบ น้องบัวบาน แล้วก็พี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ กฐิน FC นะคะ นั่นนะคะ คุณปู่ทองใบก็จะนำขบวนนะคะ แล้วก็มีน้องบัวบานตามหลังคุณปู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณย่า <laughs> วันนี้แต่งตัวสวยเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้วันสวย
นู่นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขบวนช้างนะคะ
วันนี้ออกงาน เห็นไหม
สวยงามมากเลย
แห่ตังเข้าวัด
แห่ตามเข้าวัด
ทำบุญวันนี้วันทำบุญ
เสร็จแล้วก็แห่เสร็จก็ไปประจำที่โรงทานใช่ไหมคะ
ที่เดิม จำที่เดิม
ตรงไหนคะ
เอาแขกลงก็มาจำที่เดิม
อ๋อ ให้คนอื่นเขาถ่ายรูปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ขบวนข้างหลังเป็นช้างนะคะ ก็จะเสียวๆหลังนิดๆนะคะ
ทำไมไม่เดินไปทางนู้น เห็นบัวบาน
เดี๋ยวไปทางนู้นเหรอคะ วันนี้คนขี่ทองใบก็จะเป็นน้าขันนะคะ คุณปู่ก็จะเดินอยู่ข้างล่าง มีถ่าย น่าจะถ่ายคลิปหรือเปล่าคะ มีถือโทรศัพท์ถ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณปู่กันนะคะ <laughs> เขาถ่ายดูยากนะคะ <laughs> ทำอะไรคะคุณปู่ ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ คุณปู่น่าจะเปิดช่องแล้วนะคะ โอ้คุณปู่ถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ คุณปู่ว่าจะถ่ายเอาไว้ดูเฉยๆนะคะ น้องบัวบานเดินตามคุณปู่ทองใบเลยนะคะ อันนี้ก็จะแห่รอบเขาเรียกว่า อะไรนะคะ ศาลานะคะ นี่ดูคุณปู่นะคะ ถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะลองให้คุณปู่ลง YouTube ดูนะคะ ฝีมือการถ่ายของคุณปู่นะคะ อาจจะมีไม่นิ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นขบวนที่สวยงามมากเลยนะคะ หนูจะชอบขบวน นางรำนะคะ กับขบวนช้างนะคะ เพราะว่าสวยงามมาก เหนื่อยไหมคะ วันนี้นะคะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะ เพราะว่ามีความสุขนะคะ นานๆทีบ้านเรามีงานนะคะ อ้าว คุณปู่ก็ยังถ่ายเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะมีคนดูแลข้างล่างแทนคุณปู่แล้ว คุณปู่เป็นยูทูบเบอร์แล้วน้องบอดี้ดูแลแทนแล้ว ถือไม้แทนคุณปู่แล้วนะคะ แลกหน้าที่กันนะคะ <laughs> ร้านถือไม้แทนค่ะ น้องบอดี้ค่ะ ถือไม้แทนคุณปู่แล้ว <laughs> นี่นะคะ นั่งถ่ายคลิปอยู่นะคะ ส่วนน้องบอดี้ก็แทนบอดี้ครับบอดี้ทำหน้าที่แทนปู่ใช่ไหมครับ ทำหน้าที่แทนปู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ปู่บอกใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> นี่นะคะเป็น ผู้สืบทอดแทนคุณปู่นะคะ คุณปู่ทองใบก็รู้ว่าเป็นหลานนะคะ ก็ไม่ทำร้ายนะคะ ก็ เดินใกล้ได้อย่างสบายเลยนะคะ
ดูขนมคุณเบอร์
ขนมเบอร์ดี้เหรอคะ
ของเบอร์ดี้ทั้งนั้นเลย
โอ้ขนมเบอร์ดี้
วัดมาตั้งแต่บ้านน้องบัวเขาขนาดนี้เต็มรถ
นี่นะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ น้องบัวบานก็ทุกงานก็จะเป็นคนลากนะคะ น้องบัวบานโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
กฐินบ้านตากลางบ้านช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา สรุปยอดกฐินนะคะ ที่แม่ FC นะคะ ช่วยสมทบต่อยอดมาทาง ปู่ทองใบแล้วก็ พลายบัวบานแล้วก็พลายหนุ่มสุรินทร์ค่ะ ยอดทั้งหมดก็คือ 47,300 เท่าไหร่คะพ่อ
300ถ้วน
300ถ้วนค่ะ
แล้วก็
47,300 บาทถ้วนค่ะ
พอก็ได้ขนาดนี้ก็ไปต่อยอดให้เขา500อีก
ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วย สมทบกฐินต่อยอดกฐินในครั้งนี้ค่ะ นุอ่อนปนนะ
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนครับ ที่ท่านได้ช่วย ต่อยอดกฐิน เข้าหมู่บ้านช้าง ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้เป็นร่มโพล่มไทรของชาว ช้างกันทุกคนเด้อขออายุมั่นขวัญยืน เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้ท่านได้ทำมาค้าขึ้นขอให้เงินทองไหลมาเทมา ตลอดทั้งครอบครัวทุกๆคนนั่นแหละที่ช่วย ต่อยอดกฐินมา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทั้ง และก็ อะไร ไอ้ต๋องอยู่ที่บ้านกรวดนั่นก็ช่วยมาเหมือนกัน และก็ ชื่ออะไรนะที่อยู่หัวหิน นั่นก็ช่วยมาเหมือนกันต่อยอดกันไปจนได้ถึง
47,300
47,300 ทีนี้มันได้แค่300ก็ไปต่อยอดอีก
ค่ะ ก็มีคุณแม่ยุพาวดีนะคะ
500
ต่อยอดมา 10,000 บาทค่ะ ก็เลยได้ กับแม่พี่หนุ่มก็เลยได้ 22,000 ค่ะ รวมทั้งหมดก็
เป็น 40,000 สามคณะ
47,300 บาทค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่
ทองใบ
FC นะคะ ที่ช่วยสนับสนุนโรงทานด้วยค่ะ เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำของควานเสือควานสิงห์นะคะ คุณแม่พี่หนุ่มก็ได้ ไปทำโรงทานแล้วค่ะวันนี้ มีขนมหวานด้วยค่ะ ของหวานก็คือของคุณแม่ยุพาวดีค่ะ
ว่าจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวขายดีมากเลยค่ะ หมดทุกอย่างเลย
ไม่ได้ไปเลย
เพราะว่า
มันออกจากช้างไม่ได้
อร่อยมากค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อยู่แต่กับช้างว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเขาก็ไม่ได้
ถ้าอยากมาอุดหนุนก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ที่หมู่บ้านช้างค่ะ ควานเสือกับควานสิงห์กำลังสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะตอนนี้ ใกล้จะเปิดแล้วค่ะ ใกล้จะได้เลิกเปิดแล้วค่ะ
กำลังยกบ้าน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หมดงานกฐินแล้ว หมดแล้วงานกฐิน
ค่ะ หมดงานกฐินแล้วค่ะ ปีนี้ ปีหน้าค่อยเริ่มใหม่นะคะ
ปีใหม่ค่อยจัดใหม่
สวัสดีค่ะ